ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบางต้องการความอบอุ่นกำลังใจและคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบทั้งโอและชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ ไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีกันย์ได้แก่ Four of Swords, Strength, Seven of Swords, Eight of Chalices, The World, The Chariot, Justice, The Hierophant, Six of Wands, The Tower, and Nine of Pentacles ชาวราศีกันย์คะ มาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะบอกเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ เรื่องมีอยู่ว่าทุกวันนี้ชาวราศีกันย์บางคน พยายามมีน้ำอดน้ำทน คำน้อยคำนิดก็ไม่คิดจะเถียงคนรักอีกแล้ว เขาจะทำประชดประชัน ด่าทอ ทำร้ายจิตใจคุณสักแค่ไหนก็ตาม ปล่อยเขา ไม่ว่าเขาจะคิดอย่างไรกับคุณ ปล่อยเขา คุณไม่คิดจะเอาชนะทัดทาน หรือไม่คิดจะอธิบายถูกผิดอะไรกับเขาอีกแล้ว พูดไปก็เปลี่ยนแปลงความคิดของเขาไม่ได้อีกแล้ว คุณคงไม่ดีไปกว่านี้แล้วในสายตาของเขา ก็เลยทำเป็นนิ่งเงียบ ดูภายนอกราวกับว่าเหมือนคุณหมอบราบคาบแก้ว เหมือนคุณยอม แต่แท้ที่จริงแล้ว ใจคุณไม่ได้ยอม ความคิดคุณก็ไม่ยอม แต่เบื่อที่จะทำสงครามกับเขาอีกแล้ว การนิ่งเงียบของคุณมันคือการวางแผนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าราศีกันย์วางแผนไว้ว่าอย่างไงบ้าง คุณวางแผนว่าหากมีโอกาสหรือถึงเวลาที่คุณจะต้องไปจากเขา คุณไปแน่ค่ะ เพราะคุณคิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้วที่จะอยู่กับเขา และถือว่าในปัจจุบันสายใยของความผูกพันที่มีต่อกันนั้น ถือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้ว และมันพร้อมที่จะขาดได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ ทุกอย่างที่คุณคิดเก็บซ่อนไว้ในใจไม่ให้เขารู้ ไพ่ที่อยู่ในมืออาจารย์มีความหมายอย่างลึกซึ้งว่า ทุกวันนี้จะอยู่หรือไปก็มีค่าเท่ากันค่ะ ซึ่งเหตุผลที่ยังอยู่กับคนรักณเวลานี้ ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของชาวราศีกันย์แต่ละคนนะคะ ทุกวันนี้ถือว่าราศีกันย์อดทนเพื่อรอเวลา และเมื่อวันนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่จะเดินจากไป ฟางเส้นสุดท้ายยังไม่ขาด ทุกๆวันคุณก็จะดีกับคนรักค่ะ อะไรที่เคยดูแลเขา คุณก็ดูแลเขาอย่างดี ซึ่งคุณถือว่าจะเป็นการทำดีต่อเขาเป็นครั้งสุดท้าย การทำดีกับคนรักทุกวันนี้ถือได้ว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว คุณจะได้ไม่เสียใจเมื่อวันที่คุณไปจากเขา และเมื่อคุณคิดดังนี้จึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าคุณทำดีกับคนรักทุกอย่างค่ะ หรือบางทีทำดีกับเขามากกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำไป เหมือนราศีกันย์ทำดีเพื่อสั่งลายังไงไม่รู้นะคะ หากว่าคนรักของชาวราศีกันย์มาส่องดูคลิปวิดีโอนี้ ไม่รู้ว่าความหมายของไพ่จะทำให้คุณใจหายไหม เพราะคุณอุตส่าห์ดีใจว่าราศีกันย์ทำไมถึงได้ดีกับคุณขนาดนี้ เมื่อก่อนถ้าคนรักพูดอะไรไม่ดี และคิดว่ามาทำให้คุณเสื่อมเสีย ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิด คุณเถียงคอเป็นเอ็นเลยค่ะ เถียงจนคนรักต้องยอมแพ้ในเหตุผลของคุณ แต่ทุกวันนี้กลับตาลปัตรค่ะ ราศีกันย์ไม่เคยโต้เถียง คุณก็พยายามข่มอารมณ์ ควบคุมสติเอาไว้ไม่ให้กระเจิดกระเจิง ซึ่งมันก็ทำใจได้ยากค่ะ ในแต่ละวัน เกือบสติแตกตั้งหลายครั้ง เวลาช่วงที่คุณจะสติแตก คุณถามตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่า คุณจะรอถึงไหน มันถึงจะเรียกว่าเป็นจุดแตกหัก อะไรจะเป็นสาเหตุให้ฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นลง ราศีกันย์บางคนอาจตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่า คุณคงจะไม่ให้อภัยเขาอีกแล้วล่ะ เขาคงไม่ดีไปกว่านี้แล้ว ความเจ็บช้ำน้ำใจของชาวราศีกันย์เก็บสะสมไว้ มันถึงจุดที่คุณคิดว่าต่อให้คนรักทำดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถล้างความผิดที่เขาก่อขึ้นได้หรอก ดังนั้นคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขา นอกจากจะไม่ให้อภัยแล้ว คุณถือว่าทุกวันนี้ที่คุณทำดีส่งท้าย เป็นการเยียวยาจิตใจคุณเช่นกัน คุณจะได้ไม่เสียใจเมื่อเดินไปจากเขา และทำให้เขาได้เห็นว่า คนที่ทำให้ความรักล่มสลายในวันนี้ก็คือคนรักนั่นเอง ไม่ใช่คุณ แบบนี้เรียกว่าถึงจะมาทำดีมันก็สายเกินไปแล้ว เพราะเวลาคนหมดใจก็จะไม่เอาอะไรอีกแล้ว ถือว่าการกระทำแบบนี้เป็นการจากลาแบบเลือดเย็นเลยนะคะ สุดท้ายพยายามจะไม่พูด ไม่ต่อล้อต่อเถียง แม้ว่าบางครั้งพฤติกรรมคนรักจะยั่วยุจนคุณแทบขาดสติ จึงกลายเป็นว่าในตอนนี้ ถึงคนรักจะมีพฤติกรรมยั่วยุ ชวนคุณทะเลาะเบาะแว้ง วีนเหวี่ยงใส่คุณ คุณพยายามกัดฟันทน ระงับอารมณ์ ควบคุมสติ แล้วพูดกับเขาดีๆ และบางครั้งคุณยอมใช้แผนเจ็บตัว ยอมรับผิดไปซะ ให้เขาเป็นฝ่ายชนะ การที่คุณนิ่งเงียบ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสลดและเขาจะทำตัวดีขึ้น ในทุกๆวันก็ยังคงทะเลาะกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ เขาก็ยังคงงี่เง่าใส่คุณ หาเรื่องคุณตลอด มันก็มีเรื่องขัดใจกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันนั่นแหละ บางทีคนรักของชาวราศีกันย์สร้างเรื่องสร้างราวทะเลาะเบาะแว้งกับคุณ อาจเกิดมาจากความรู้สึกที่ต้องการเรียกร้องความสนใจก็ได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ราศีกันย์คงเหนื่อยหน่ายใจมากขึ้นไปกว่าเดิมใช่ไหมคะ เรียกร้องดีๆไม่รู้จักหาทำ เขาช่างฉลาดและอัจฉริยะเรียกร้องความสนใจจากพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอาละเมื่อชาวราศีกันย์คุณได้ตกผลึกในใจแล้วว่า คุณจะยังคงคบกับเขาต่อไป ยังไม่ถึงโอกาสที่คุณจะไปจากด้วยเหตุผลบางอย่างของคุณ ดังนั้นต่อให้ทุกวันนี้ไม่ว่าคนรักจะวีนเหวี่ยง จะงี่เง่า หาเรื่องคุณสักแค่ไหนก็ตาม คุณก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ค่ะ ประคบประหงมความสัมพันธ์เอาไว้ เพื่อรอวันที่คุณพร้อมที่จะไปจากเขา ราศีกันย์คะ เดี๋ยวมาฟังคำแนะนำของเทพคิวปิดเพิ่มเติมนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีกันย์ Reconciliation ถือได้ว่าการตัดสินใจของชาวราศีกันย์บางคน เมื่อคุณหมดความอดทนแล้ว คุณรอวันเวลาที่จะไปจากคนรัก แต่ว่าในระหว่างนี้ที่คุณยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา ทุกการกระทำที่อยู่ร่วมกันทุกวันนี้ จะกลายเป็นเหตุผลในการตัดสินใจของคุณในวันข้างหน้า ว่าในวันนั้นคุณจะตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ เหมือนอย่างที่คุณคิดไว้ในวันนี้ไหม ความสัมพันธ์ระหว่างราศีกันย์กับคนรัก ก่อนหน้านี้คุณอาจมีสายใยความผูกพันอย่างลึกซึ้งและแน่นแฟ้น หรืออาจมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ทุกวันนี้ยังไม่สามารถตัดสินใจร้างลาเลิกลา ในระหว่างนี้ที่คุณยังไม่ไป คุณได้คิดใคร่ครวญพิจารณา คิดทบทวนใหม่อีกครั้ง มันยังมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ฉุดรั้งให้คุณยังมีเยื่อใยกับเขายังตัดใจไม่ขาด งั้นคุณก็อยู่ต่อไปก่อนค่ะ เพื่อหาเหตุผลก่อนที่จะตัดสินใจร้างลาเลิกลาอย่างเด็ดขาดในวันข้างหน้า เอาล่ะชาวราศีกันย์ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกันย์ในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ